บางคนบอกว่าหน้าเท่านี้ต้องใช้เครื่องนี้ แต่หน้าเท่านี้ใช้อีกเครื่องหนึ่งแล้วมันต่างกันยังไง หรือว่าเป็นเครื่องตัวไหนเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับหมอพวณนะครับ แล้วก็คุณก็อยู่กับรายการมอคอเคลียร์อีกแล้วอีกแล้วเคลียร์บ่อยมากช่วงนี้เป็นรายการที่เราจะพยายามเอาคำถามที่เจอได้ค่อนข้างบ่อย แล้วคนน่ะเข้ามาปรึกษาเยอะเนี่ยเข้ามา clarify หรือเข้ามาเคลียร์ให้ทุกคนฟังว่า อันเนี้ยที่เข้าใจมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว หรือว่าสิ่งที่ต้องมานั่ง clarify หรือว่าเคลียร์กันนะครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของอายุที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าหย่อนหน้ายก บางคนบอกว่ายิ่งอายุเยอะขึ้นจะต้องใช้เครื่องที่ชื่อว่า Thermage แต่ถ้าเกิดอายุน้อยเนี่ยใช้กลุ่มพวก HIFU กลุ่ม Ulthera Ultraformer ก่อนก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับคือต้องอธิบายก่อนว่าหน้าเราทุกคนนะมันเสียคอลลาเจนทุกวันทุกวินาทีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างมากไม่ว่าจะเป็น activity ต่างๆตีกอล์ฟดูนะ บอกแตกอีกอย่างหนึ่งก็คือการ maintain หน้าของเรา ซึ่งก็ถ้าเรา maintain ไม่ได้ดีก็จะทำให้หน้าเราอ่ะมันหย่อนคล้อยได้ยากขึ้นแล้วก็ช้าลงกว่าปกติด้วยนะครับ ถ้าถามว่าอายุไหนต้องทำเครื่องไหน ย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งก่อนว่าเครื่องทั้ง 2 กลุ่มนะครับมันก็คือกลุ่ม HIFU แล้วก็กลุ่ม RF หรือว่า Radio Frequency หรือว่าเป็นคลื่นวิทยุทำงานไม่เหมือนกัน เวลาทำงานของตัว HIFU เนี่ยก็คือยิงพลังงานลงไปแล้วก็เป็นจุดนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนรอบๆเขา ซึ่งปกติมันจะลงไปชั้นลึกนิดนึงเพื่อทำให้ผิวมันเกิดการ lifting effect หรือว่ายกขึ้นในชั้น SMAS เพราะฉะนั้นหน้าที่ได้ก็จะเป็นหน้าที่ยกขึ้นนะครับประเด็นก็คือว่ามันกระตุ้นแค่จุดล่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผิวด้านบนยังดีอยู่ การทำแค่เครื่อง HIFU ก็จะเพียงพอไม่ว่าจะเป็น Ulthera Ultraformer 3 นะครับแต่ถ้าเกิดเริ่มอายุมากขึ้นแล้วแหละ ผิวมันเริ่มมีการหลวมขึ้นพอสมควรแล้วคอลลาเจนมันหายไปเยอะ การทำกลุ่มเครื่อง RF ก็จะมีบทบาทมากขึ้นนะครับซึ่งเครื่องตัวนี้มันจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนตั้งแต่ข้างบนยันข้างล่างเลย ก็เลยจะเป็นที่มาของคำว่ายิ่งอายุเยอะมีโอกาสที่จะใช้กลุ่ม Radio Frequency หรือว่า Thermage ได้มากขึ้นนะครับแบ่งคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วถามว่าถ้าเกิดว่าทำ Thermage ไว้ก่อนหน้าที่จะอายุเริ่มเยอะดีไหม อันนี้ก็บอกว่าก็ดีเหมือนกัน แต่บางทีถ้ารู้สึกว่าไม่จำเป็นผมก็จะบอกว่าทำกลุ่ม Ultraformer 3 หรือว่ากลุ่ม Ulthera HIFU ก่อนก็ได้นะครับทีนี้มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องที่เหมาะกับผิวอย่างเดียวนะ วิธีการยิงก็สำคัญเหมือนกันนะครับ แอบบอกนิดนึงว่าที่ใจรักคลินิกของเราอ่ะตัวเครื่อง Ultraformer 3 นะครับเราจะมีเทคนิคที่เรียกว่า MUL หรือว่า Multi Ultra Lifting เพื่อยิงให้ได้ครบทุกชั้น ใกล้เคียงกับการใช้ Thermage หรือว่าการใช้ Radio Frequency มากขึ้น ก็จะทำให้เวลายกมันมีประสิทธิภาพแล้วก็อยู่ได้นานกว่าด้วย สรุปง่ายๆเคลียร์เลยแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าอายุยังไม่เยอะมากกลุ่ม HIFU Ultraformer Ulthera ยังมีบทบาทที่ดีกว่านะครับแต่ถ้าอายุเริ่มเยอะแล้วเนี่ยทำ Thermage จะเห็นผลได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากกว่าครับเคลียร์เรียบร้อยครับผมประเด็นนี้ แต่อย่าลืมว่าต้องยิงให้ถูกต้องด้วยนะเดี๋ยวเปลืองตังค์ฟรี